สวัสดีครับ วันนี้สวนกล้วยณัฐพงษ์นะครับ ที่อยู่ อำเภอกันทรารมย์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษจะได้พาชมสวนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อายุ 7 เดือนนะครับ กล้วยอายุครบ 7 เดือน เพราะว่าปลูกตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับ วันที่ 11 สิงหาคมนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะออกดอกนะครับ จะเข้า 8 เดือนนะครับกำลังจะออกดอก แล้วก็ช่วงนี้นะครับ หน่อเยอะนะครับ หน่อที่สวนกล้วยเยอะนะครับ เป็นกล้วยพันธุ์ ปากช่อง 50 นะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ สำหรับสวนนี้ก็ปลูก ประมาณ 200 กว่าต้นนะครับ เกือบ 300 ต้น นะครับ แล้วก็ปลูกแซมด้วยมะละกอ ก่อนหน้านั้นก็ปลูกฟักทองนะครับ ปลูกฟักทองคลุมวัชพืช พอดีเอา ฟักทองออกแล้วก็จะมีกิ่งตอมันก็เลยเกิดมาใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็ออกลูกมั่งนะครับ ติดมั่งไม่ติดมั่งครับ แต่ว่าตอนนี้กล้วยนะครับกำลังสวยนะครับ ก็ปลูกแซมด้วย ไม้ผลนะครับ หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เงาะนะครับ ลำไยนะครับ แล้วก็ในส่วนของผลไม้อื่นๆนะครับ นอกจากนั้นก็จะปลูกในส่วนของ มะนาวนะครับ มะนาวประมาณ 40 ต้น นะครับ มะพร้าวน้ำหอมปลูกรอบๆ แล้วก็ในส่วนของมะม่วง ปลูกทุกอย่างนะครับที่กิน แล้วก็อยากจะกินนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องซื้อนะครับ ครับช่วงนี้กล้วยออกหน่อเยอะมากนะครับ ตัดออกด้วยนะครับ ขยายปี กอใหม่นะครับ เพิ่มพื้นที่ในการปลูกนะครับ ช่วงนี้ก็พาชมนะครับชมสวนประมาณ 3 ไร่นะครับ ทั้งในส่วนของตัวบ้านด้วยบ้านสวนครับทำไปด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกพายุเข้าฝนตกติดต่อกัน 3 วันนะครับ หญ้าก็เลยขึ้นเยอะนะครับ บริเวณนี้กล้วยจะต้นสูงนะครับ ต้นสูงต้นใหญ่ แล้วก็ ออกลูกเยอะนะครับ ลูกหมายถึงหน่อนะครับ แต่ว่า ในส่วนของปลียังไม่ออกนะครับปลี ยังไม่ออกเครือนะครับแต่ว่าประมาณเดือนหน้าคงจะเห็นเครือกล้วย นะครับ ต้นสูงใหญ่ มีแต่ต้น อวบๆ <laughs> ตอนนี้ก็ปลูกข่าแซมด้วยนะครับ ปลูกข่า อันนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาไว้กินนะครับ กล้วยออกหน่อเยอะมากนะครับ อันนี้จะเป็นข่านะครับข่าเหลืองนะครับ ซื้อมาปลูกเพิ่งปลูกได้2 อาทิตย์ เดือนหน้าคาดว่าคงจะเห็น กล้วยออกปีนะครับ ออกเครือ นะครับ เพราะว่าอายุจะ เข้าเดือนที่8นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็น ต้นไหนออกเครือนะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ก็เลยเหี่ยว ครับเผื่อยังไงโอกาสหน้านะครับเผื่อมันออกปีเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ก็ ขอ นำเสนอครับสวนกล้วยณัฐพงษ์นะครับ เพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ